จากข่าวโศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีคนในโลกออนไลน์จำนวนหนึ่ง ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การพระราชทานพวงมาลาและเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมผู้ได้รับผลกระทบ โดยมีการกล่าวว่าพิธีการต่างๆ นั้นได้ทำให้ญาติผู้เสียชีวิต มีความอึดอัด กดดันและยากลำบากทั้งกายและใจ ความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยได้ถูกแชร์กันในโซเชียลมีเดียแต่เราเคยคิดไหมครับว่าผู้เกี่ยวข้องตัวจริงเนี่ยเขารู้สึกยังไง เลยจะขออ่านคำพูดของผู้ปกครองของน้องๆผู้เสียชีวิตที่มีอยู่ในรายงานข่าวนะครับ คุณวาสนา โพธิพล พูดว่า เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ก็รู้สึกตื้นตันใจที่ทราบว่าในหลวงและพระราชินีเสด็จมาทรงเยี่ยมครอบครัวในวันนี้ทำให้เราและครอบครัวมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับพายุร้ายในครั้งนี้ เพราะอย่างน้อยที่สุดในหลวงก็ไม่เคยทอดทิ้งประสบนิกรของพระองค์เลย ในยามที่ประชาชนทุกข์ใจแสนสาหัสในชีวิต ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณมัจฉาวันนี้ เขากล่าวว่าบนความเจ็บปวดและความเสียใจ คือความอบอุ่นใจที่ในหลวงและพระราชินีเสด็จมาทรงเยี่ยม เปรียบดังพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน จะรีบเข้มแข็งดำเนินชีวิตต่อให้สมกับความห่วงใยที่ทั้งสองพระองค์มอบให้ เห็นไหมล่ะครับว่าความรู้สึกของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตรงกับสิ่งที่โซเชียลมีเดียคิดกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนในโลกโซเชียลมีเดียทำก็คือการคิดแทนและพูดแทนผู้ที่เกี่ยวข้องตัวจริง คำพูดและความคิดเหล่านั้นจึงเป็นการสะท้อนอคติและความเอนเอียงของผู้พูดและผู้ที่เห็นด้วย มากกว่าเป็นการสะท้อนความเป็นจริงที่เป็นอยู่ แต่ก็เป็นไปได้นะครับที่คนในพื้นที่เนี่ยจะคิดเหมือนกับชาวโซเชียล ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่การคิดแทนผู้อื่นเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงการเอาความคิดของคนกลุ่มหนึ่งยกขึ้นมาโดยไม่สนใจความคิดของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับ ก็อาจจะเป็นกรณีของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เรามักจะเห็นการเอาคนไทยมาลายู เป็นตัวแทนของคนในพื้นที่ ในขณะที่คนไทยพุทธและคนไทยเชื้อสายจีนนั้นถูกละเลยไป ดังนั้นเวลาเราเสพข่าวต่างๆ เราจึงควรตระหนักด้วยว่าผู้คนในสังคมนั้นมีความเห็นที่หลากหลาย นอกเหนือจากสิ่งที่ถูกนำเสนอให้กับเราผ่านสื่อต่างๆ เราควรเสพข่าวอย่างรอบด้าน และไม่ด่วนตัดสินเรื่องราวต่างๆ ด้วยทัศนคติความเอนเอียงของเราเพียงอย่างเดียว